สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ผมนั้นได้หายหน้าหายตาไปหลายวันเหมือนกันก็รู้สึกคิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี เหมือนกันนะครับไปประชุมสมาคมทหารผ่านศึกจากนั้นก็ไปประชุมชมรมทหารผ่านชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัย และ ถือโอกาสไปทำบุญไปไหว้พระ นำสิ่งของอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนที่อัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ วันนี้ จบภารกิจ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมได้เอ่ยมา วันนี้กลับมานั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ที่นี่ นำเรื่องราววีรกรรมของทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยและพี่น้องทหารพรานจาก ทุกกรมทุกกองทั่วประเทศผมจะนำมาเล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟัง สำหรับวันนี้คลิปนี้ จะพูดคุยเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟัง และ จะมาเทียบเคียงกันระหว่างการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในอดีต กับ การปราบปราม ผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อันไหนง่ายกว่ากันอันไหนลำบากกว่ากัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง นะครับสองสามวันที่ผ่านมามีน้องๆทหารพรานจากพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินทางเข้ามาอวยพร ทีแรกก็รู้สึกงุนงงสงสัยเหมือนกันนะครับถามว่าเอ้ยน้องๆมาทำไมกันในพื้นที่แถบนี้ เขาบอกว่ามาหาพี่นนท์พี่นี่แหละพี่นนท์ก็เลยบอกว่าอย่างนี้เขาก็ สวัสดีปีใหม่ครับพี่นนท์บอกว่าอย่างนั้นเฮ้ยแล้วพวกเองอยู่กรมอยู่กองไหนกันบ้างเนี่ยสามสี่คนมา เขาก็บอกว่า อยู่ในพื้นที่นราธิวาสก็มีอยู่ในพื้นที่ปัตตานีก็มี อยู่ในพื้นที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลาก็มีอยู่ในพื้นที่อำเภอทานโตก็มีนะครับก็ทักทายจากนั้นก็ พบปะพูดคุยนะครับคุยกันอยู่นานนะครับหลายชั่วโมงเหมือนกัน นะครับก็เลยถามเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับน้องๆเขาก็เล่าตามความซื่อตามภาพ ที่ได้พบที่ได้เห็น ให้ผมได้ฟังแต่ต้องขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี จริงๆ ผมไม่สามารถที่จะนำภาพของน้องๆมาเผยแผ่ ในคลิปได้เพราะว่ามันอันตรายอีกอย่าง เดี๋ยวผู้บังคับบัญชาเขาก็จะตำหนิติติงได้ว่าเฮ้ยนำเรื่องราวความลับ ในกองร้อยในกองพันมาเล่าให้กับ สื่อมวลชนฟังได้ยังไงประมาณนี้นะครับก็ต้องขออนุญาต ไม่สามารถที่จะส่งภาพน้องๆออกไปได้ นะครับ หลังจากที่พูดคุยกันอยู่นานครับเราก็มาพูดคุยเรื่องว่า ในอดีต การปราบปรามผกคหรือว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ของพี่นนท์เนี่ยเป็นอย่างไรเขาอยากจะรู้อยากจะทราบว่าอย่างนั้น ผมก็เลยถือโอกาสเล่าให้น้องๆฟังนะครับ ภารกิจฐานพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย จริงๆแล้วเนี่ยคือ ปราบปรามผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์หรือผกค ทหารพรานเนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นมาในภารกิจนี้จริงๆพี่น้อง ไม่ได้ส่งเข้ามาเพื่อปราบปรามกองกำลังต่างชาติไม่ได้ส่งเข้ามาเพื่อปราบปรามกองกำลังฐานเวียดนามหรือกองกำลังฐานลาวกองกำลังฐานพม่าหรือกะเหรี่ยงแต่อย่างใด ภารกิจ ในขั้นต้นในช่วงเล็กๆยุคเล็กๆคือปราบปรามผู้ก่อการร้าย คอมมิวนิสต์หรือคนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะครับ เมื่อสร้าง ทหารพรานขึ้นมาแล้วนะครับตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังก็ส่งไปที่ตะเข็บชายแดนอีสานตอนใต้บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีนะครับจากนั้นก็ส่งไปตามตะเข็บชายแดนทั่วประเทศนะครับออกไปทางหนองยะไซออกไปทางอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีก็มี ออกไปทางกาญจนบุรีก็มีออกไปทางอำเภอตาพระยาอำเภออรัญญประเทศกิ่งอำเภอคลองหาดจังหวัดปราจีนบุรีในอดีตก็มีแล้วก็ส่งต่อเนื่องไปถึง ชายแดน เขาเรียกชายแดนจันทบุรีตราดทางฝากฝั่งนู้นก็มีทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยเขาเป็นต้นแบบของทหารพรานจริงๆ ต้องยอมรับนะครับพี่น้องทหารพรานที่ฟังผมอยู่ท่านต้องยอมรับเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นและมีคำสั่งอ้างอิงอยู่ นะครับแล้วเขาก็บอกว่า ทหารพรานจู่โจมชคหนึ่งสามค่ายปักธงชัยคือต้นแบบของทหารพราน ฝึกเข้ามาฝึกขึ้นมาจบแล้วก็ส่งออกไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายทั่วประเทศ ถามว่าในยุคนั้นทำไมเราไม่ค่อยพลาดท่าให้กับคนร้ายมากนักมันไม่เหมือนในยุคนี้ไม่เหมือนในช่วงนี้ ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทหารพรานของเราเนี่ย ถูกซุ่มโจมตีถูกวางกับระเบิด ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่อนข้างบ่อยครั้ง ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาโดนกันทั่วหน้า และไม่มีมาตรการป้องกันระวังหรืออย่างไร จึงทำให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้นบ่อยครั้ง นะครับเราก็มาพบปะมาพูดคุยกันในค่ำคืนนั้น เขาก็ถามผมแล้วช่วงที่ตั้งฐานปฏิบัติการทหารพรานในสนามรบเขาทำอย่างไร เมื่อเดินทางเข้าถึงพื้นที่เราก็จะตั้งฐานปฏิบัติการบางครั้งบางโอกาสนะครับก็ตั้งอยู่ใกล้ชุมชนหรือว่าใกล้หมู่บ้านบางครั้ง ตั้งอยู่ในป่าดงดิบบางครั้งตั้ง อยู่บนภูเขาสูงแต่จะตั้งที่ไหนก็แล้วแต่ฐานปฏิบัติการเนี่ย เราไม่อนุญาตให้แม่ค้าไม่ให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ให้ประชาชนเข้าไป บนฐานปฏิบัติการของเราคือไม่ให้รู้ความเคลื่อนไหวภายในฐานปฏิบัติการของเรา คือการมาของแม่ค้าการมาของกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือ ประชาชนเนี่ยนะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นใครอยู่ฝ่ายไหนบางครั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้กำนันเขาก็อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้เพราะฉะนั้นเราจะไม่เปิดโอกาสให้คนกลุ่มนี้ เข้าไปภายในฐานปฏิบัติการของเราทุกพื้นที่ทั่วไทย การปฏิบัติฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยจะเป็นแบบนั้นไม่อนุญาต ผู้บังคับกองร้อยของเราในสมัยก่อนเนี่ยท่านจะเข้มแข็งมาก จะมาพบ กับทหารพรานนะครับจะต้องนั่งรอที่หน้ากองร้อย ไม่ให้นำเข้าไปในกองร้อยไม่ให้ไปหลับนอน อยู่ในกองร้อย ผู้บังคับกองร้อยรองผู้บังคับกองร้อยของเราเนี่ยจะเข้มแข็ง นะห้ามเด็ดขาด หัวหน้าชุดปฏิบัติการกำลังพลในกองร้อยต่างๆเนี่ย จะ รับรู้รับทราบร่วมกันว่า ไม่ให้นำบุคคลภายนอกเข้าไปในฐานปฏิบัติการเป็นอันขาด ถ้าหากปล่อยให้พี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนต่างๆแม่ค้าแม่ขายต่างๆเข้าไปในกองร้อยเนี่ย นั่นคืออันตรายที่แฝงมากับ พี่น้องประชาชนที่เข้ามาภายในฐานปฏิบัติการของเรา ผมก็หันกลับไปถาม น้องๆน้องๆเขาก็เล่าว่ามาตรการระวังป้องกันอย่างนั้นมันทำไม่ได้พี่ผมเลยถามว่าทำไมทำไม่ได้ น้องบอกว่า ด้วยเหตุที่ว่าฐานปฏิบัติการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนหนึ่งตั้งอยู่ในชุมชนตั้งอยู่ใกล้ชุมชนเพราะฉะนั้นจะมีแม่ค้าเข้าไปผู้นำชุมชนผู้นำศาสนา เข้าไปพบปะไปพูดคุยในกองร้อย นั่นแหละคือมหันตภัยที่ร้ายแรงแม่ค้าเข้าไปเขาก็มองเห็นว่ากองร้อยนั้นมีกำลังพลกี่นายมีบังเกอร์กี่หลัง วิทยุสื่อสารอยู่ตรงไหนอาวุธหนักอยู่ตรงไหนเขาเห็นหมดพี่น้อง เมื่อกลับออกมาเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแม่ค้าผู้นำชุมชนผู้นำศาสนาต่างๆเป็นฝ่ายเดียวกับเรา ท่านมั่นใจขนาดนั้นเหรอ ผมก็ถามน้องๆนะครับน้องๆเขาก็บอก เขาก็อึ้งเหมือนกันนะครับน้องๆเขาก็บอกว่ามันจะทำยังไงพี่ ก็เลยบอกว่าก็ต้องแนะนำผู้บังคับกองร้อยรองผู้บังคับกองร้อยหรือว่าหัวหน้าชุดปฏิบัติการเนี่ยอย่าปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้าไปในฐานปฏิบัติการ นะครับเขาบอกพูดไม่ได้ไอไม่ดังไม่มีใครเชื่อ ผมก็เลยบอกในเมื่อพวกเราพูดกันเองไม่ได้ เตือนผู้บังคับกองร้อยรองผู้บังคับกองร้อยไม่ได้นั่นแหละคือมันมหันตภัยร้ายแรง ของพี่น้องฐานพรานของเราผมก็เลยไม่แปลกใจว่า ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำไมทุกการเคลื่อนไหวของ ทหารพรานเราเนี่ย ถูกจับตาอยู่ตลอดเวลา กดระเบิดขึ้นมาครั้งใดตุ้มเนี่ย จะต้องมีพี่น้องฐานพรานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตถูกกับระเบิดได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตอยู่ตลอด การเคลื่อนไหวทุกพื้นที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในความรู้สึกของลุงนนท์นะของแอดมินเนี่ยผมว่าช่วงนี้ ไม่ปลอดภัย ไม่ได้บอกว่าพี่น้องฐานพรานของผมเนี่ยเป็นไส้ศึก แต่ผมฟังจาก น้องๆเขาเล่ามานะครับบางครั้งบางโอกาส มีรถมอเตอร์ไซค์แอนแอน วิ่งมาจากในหมู่บ้าน พอมาถึงด่าน วิ่งทะลุเข้าไปในกองร้อยเลย ถามว่ามาทำไม มาหาเพื่อน บางครั้ง เอาน้ำท่อมมาส่งว่าอย่างนั้น ปล่อยเข้าไปแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าไอ้คนที่เข้าไปในกองร้อยที่ไปส่งน้ำทงน้ำท่อมที่ไปขายหวยขายเบอร์เนี่ย เขาเป็นฝ่ายเดียวกับเราเขาอาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามก็ได้ นะครับด้วยเหตุนี้เมื่อ คนร้ายหรือว่าผู้ก่อเหตุความรุนแรงเนี่ยเขารู้ความเคลื่อนไหวว่าไอ้เจ้าหมอเนี่ย มันไป เรียกส่งน้ำทงน้ำท่อมไป ขายหวยเอาขนมเอาอะไรไปค้าขายในฐานปฏิบัติการก็แล้วแต่ นะครับเขามาบีบคอเขารีดข่าวนี้เดียวรู้แล้วว่า ในฐานปฏิบัติการมีกำลังพลกี่นาย จุดไหนอ่อนจุดไหนแข็งอาวุธยุทโธปกรณ์อาวุธหนักอยู่ตรงไหนบกอยู่ตรงไหนวิทยุสื่อสารอยู่ตรงไหนเขารู้หมด เพราะฉะนั้นเขาก็มาวางแผนปฏิบัติการได้เลยนะครับอันนี้ต้องขออภัยพี่น้อง ทหารพรานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆนะครับเพราะว่า ตามข้อมูลความเป็นมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเข้ามาเกาะติดเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือติดตามมานานแล้ว นะครับเกาะติดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่ ยี่สิบห้า นะครับเคยปราบปรามผู้มีอิทธิพลจากนั้นกำลังพลพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องจากค่ายปักธงชัยเขาก็ ลุยมาแล้วสิบสี่จังหวัด จากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีออกไปนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับทะลุออกไปอำเภอยะหานะครับจังหวัดยะลาไปแถบอำเภอเบตงปัตตานีนราธิวาสไปมาหมดอ้อมมาทางจังหวัดตรัง นะครับออกมาทางกาญจนดิษฐ์ออกมาทางไอ้ จังหวัดกระบี่จังหวัดสตูลภูเก็ตวกกลับมาทางสุราษฎร์ธานีคือไปมาหมดพี่น้อง ในช่วงนั้นเท่าที่จำได้หลังจากยุทธการใต้ร่มเย็นครั้งที่สิบห้าจบลง ไม่เคยมีเรื่องราวเหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้ายไม่ว่าจะเป็นผอคอ โจรจีนคอมมิวนิสต์โจรแบ่งแยกดินแดง หรือ กลุ่มไหนก็แล้วแต่คือเขาวางอาวุธไปหมดแล้ว นะครับแต่พอช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับมันก็ระอุขึ้นมาอีกอันนี้ตอกย้ำว่ามันระอุขึ้นมาอีก โดยเฉพาะในช่วง วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมานะครับก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับก็มีพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทหารพรานของเราน้องๆเนี่ย ก็ ถูกยิงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตถูกสะเก็ดระเบิดได้รับบาดเจ็บทั้งแรงอัดอะไรก็แล้วแต่ ส่วนหนึ่งก็เป็นพี่น้องประชาชน ไทยพุทธผู้บริสุทธิ์นะครับบางครั้งก็เป็นพระอย่างเงี้ยนะครับออกไปบิณฑบาตเขาซัดแบบปังปังปังบางครั้งก็ เอากับระเบิดไปวางไว้ตามถังขยะตามไอ้ท่อนงท่อน้ำอะไรก็แล้วแต่ตุ้มตามตุ้มตามขึ้นมานะครับจากนั้นฝ่ายเราก็เกาะติดเกาะติดก็จับได้เกิดการต่อสู้ ทำให้เขาเสียชีวิตพอทำเสียชีวิตปุ๊บ นะครับแทนที่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนร้ายเป็นผู้ก่อการร้ายนะครับก็ไปเป่าประกาศบอกพี่น้องประชาชนในพื้นที่ว่า ถูกกระทำจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ถูกเจ้าหน้าที่ของรัฐกดขี่ข่มเหงรังแกบอกว่าอย่างนั้นไปเป่าหูไปปั่น มวลชนบางคนเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับเขาไม่รู้ความจริงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรมาอย่างไรจากนั้นเขาก็มีความเชื่อพอมีความเชื่อ เกลียดครับ เกลียดทหารพราน เกลียดทหารไทยเกลียดเจ้าหน้าที่ตำรวจเกลียดกำนันผู้ใหญ่บ้านเกลียดผู้นำชุมชนเกลียดพี่น้องประชาชนไทยพุทธ นะครับจากนั้นเสียงปืนเสียงระเบิดมันก็ดังต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา นะครับโดยเฉพาะตอนนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารบางอย่าง บอกว่า เราเคลื่อนไหว นะครับไปอยู่จุดไหนนะครับค่ำคืนออกไปลาดตระเวนไปซุ่มอยู่ตรงไหน คือเขาเรียกว่า ถูกบล็อกพิกัดไว้หมด คำว่าบล็อกพิกัดเนี่ย มันมีเจ้าหน้าที่ส่วนกลางจะส่วนไหนก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ขอปกปิดนิดนึง นะครับไปรับรู้เรื่องราวความเคลื่อนไหวของกำลังพลอยู่ตรงนี้ นะครับอันนี้ฝากผู้บังคับบัญชาระดับสูงว่า ท่านไว้ใจแค่ไหน ว่าพี่น้องเราเนี่ย เกลือมันจะไม่เป็นหนอน สมมุติผมเดินทางออกจากบ้านสมมุติบ้านของผมเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการ ออกไปลาดตระเวน ผมไปนอนอยู่ที่วัด นะครับ ถ้าผมไม่รายงานกลับมาที่ ส่วนกลางส่วนกลางก็ไม่รับรู้ว่าผมอยู่ที่ไหน นะครับ แต่พอรายงานปุ๊บ ข้อมูลข่าวสารจากวิทยุสื่อสารเนี่ย นะครับในระหว่างที่พูดกันไปเรียกขานกันไปกันมาเนี่ย ท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาไม่เปิดฟังอยู่ เมื่อเขาเปิดฟังอยู่เขารู้ว่าเอ้าไอ้ฐานพรานสิบสองคนมันไปอยู่ที่วัดตรงเนี้ย เขาเคลื่อนกันแล้วเข้ามาเขาก็ รู้นี่บ่อน้ำอยู่ไหน ทางไปร้านค้าอยู่ตรงไหน จุดไหนที่น่าจะเป็นที่ตั้งของฝ่ายเราเขาก็ซัดเอาตุ้มตามตุ้มตาม นะครับตรงนี้นะครับอยากฝากให้ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับต้องระวังโดยเฉพาะผู้นำ ทางทหารนะครับอย่างไปฝังตัวอยู่ในโรงเรียน นะครับ ท่านก็ เรียกไป อินทรีจากฉลามอินทรีจากฉลามตอบกันไปตอบกันมา ไอ้คนร้ายมันฟังมันดักฟังอยู่แล้วมันก็รู้ว่าเราอยู่ตรงนั้น เวลาจะไปซุ่มสังหารเหมือนกัน นะครับพอเดินทางไปไปซุ่มอยู่ในป่าเขามีพิกัดคนร้ายมันก็ฟังอยู่มันก็รู้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านต้องหาวิธี ทำอย่างไร ไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เขารู้เรา เรารู้เขาได้แต่ทำอย่างไร จะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เรา แต่ข้อมูลที่ผมได้รับจากพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องฐานพรานซึ่งเดินทางมาหาผมที่บ้านเมื่อวานผมรู้แล้ว ว่าทำไม จึงมีเอ่อเขาเรียกว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามาโจมตีฐานปฏิบัติการทางทหารผ่านในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่บ่อยครั้งผมไม่สงสัยพี่น้อง นะครับ หากฟังคลิปของผมตั้งแต่ต้นพี่น้องจะรู้ว่า ข่าวข่าวความเคลื่อนไหวตั้งแต่แอะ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 เข้าไปในกองร้อยเนี่ยจบ ทุกพื้นที่ผมไม่เคย ให้ มีประชาชน นะครับเข้าไปในฐานปฏิบัติการไม่เคยให้แม่ค้าแม่ขายเข้าไปนอกจาก ในที่ตั้งปกติอันนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ค่ายปักธงชัยเขามีแม่ค้าไปขายหวยไปขาย กับข้าวไปขายขนมหวานก็มีแต่ตรงนั้นมันเป็นที่ตั้งปกติมันไม่มีโจรมันไม่มีผู้ร้าย มาตรการมันก็ค่อยๆผ่อนคลายลง แต่ พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นพื้นที่สีแดง นะครับท่านจะบอกว่าเป็นพื้นที่สีเขียวนะผมไม่เชื่อ นะครับเพราะฉะนั้นอยากขอความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ นะครับ ช่วยดูแลมาตรการ พอพูดมาถึงตรงนี้อาจจะมี พี่น้องครูฝึกหลายคนหลายท่านเฮ้ยกูฝึกมึงไปอย่างดีฝึกไปแบบนี้ เออครูฝึกเขาก็เก่งเขาก็มีความรู้มีความชำนาญในการฝึกนั่นแหละครับแต่ว่าฝึกจบแล้วท่านเดินทาง ออกไปสู่หน้าแนวออกไปในพื้นที่ปฏิบัติการรบตรงนั้น นะครับ ท่านต้องใช้สติ สติมากๆต้องระวังตนเองพวกอาวุธปืนพวกเนี่ย นะครับ อย่าทิ้งห่าง นะครับถ้าผู้บังคับบัญชาเขาสั่งการถ้าดูแล้วมันไม่ปลอดภัย นะครับท่านก็ต้องพูดไม่ใช่ว่าครับครับอย่างเดียวเนี่ยตายอย่างเดียวนะพี่น้อง นะครับในอดีตการปราบปรามผคมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับการปราบปรามก็ทำง่าย นะครับคือเรามีแต่ข้อมูลของฝ่ายเขาเขาเนี่ย รู้แต่ว่าทหารพรานเข้ามาในพื้นที่ แต่เขาไม่มีโอกาสรู้เลยว่าทหารพรานเนี่ยมันมาตั้งอยู่ตรงไหนฐานปฏิบัติการแห่งนี้มันมีกำลังพลกี่นายมีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรบ้างเราไม่เปิดโอกาสให้เขาได้รับรู้เรื่องราวความเคลื่อนไหวของฝ่ายเรา ตื่นเช้ามา เรา ส่งกำลังพลออกไปลาดตระเวนรอบๆฐานปฏิบัติการทุกวันสลับสับเปลี่ยนเวลาวันนี้ไปแปดโมงเช้า ออกไปทางซ้ายวันหลังมาออกไปสิบโมงเช้าออกไปทางขวาออกไปหลังฐานออกไปหน้าฐาน เราจะไม่ใช้เวลาที่มันตรงกันซึ่งง่ายต่อการตรวจการของข้าศึกเราจะสลับสับเปลี่ยนเวลาสลับสับเปลี่ยนกำลังพลหมุนเวียนกันอยู่ตลอด กำลังพลอีกส่วนหนึ่งดูแลป้องกันฐานปฏิบัติการชุดที่หนึ่งเขาก็สร้างเวรขึ้นมา ป้องกัน หน้าแนวของตนเองชุดที่สองเขาก็สร้างกำลังพลขึ้นมาป้องกันหน้าแนวของตนเองชุดที่สามชุดที่สี่ชุดที่ห้าชุดที่หก แต่ปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่าทำกันไหม นะครับอันนี้เป็นแง่คิดมุมมอง ฟังก็ได้ไม่ฟังก็ได้เอาไปปฏิบัติก็ได้ไม่เอาไปปฏิบัติก็ได้ไม่ว่ากัน แต่เล่าให้น้องๆฐานพรานให้พี่น้อง เอฟ ซี ของผมได้ฟังว่ามันเป็นอย่างนั้น นะครับบางครั้งบางโอกาส เราจำเป็นที่จะ ส่งยามคอยเหตุ ออกไปนอกพื้นที่ออกไปในจุดที่คาดการว่า มันจะมีคนร้ายลักลอบคืบคลานเคลื่อนไหวเข้ามาเราต้องส่งยามคอยเหตุของเราเนี่ยออกไปดูแลออกไปสังเกตการ หลุดจากยามคอยเหตุเข้ามา ก็ยังมีเวรยามของชุดปฏิบัติการ ชุดบก.ซึ่งตั้งอยู่ใจกลางฐานปฏิบัติการเขาก็จะมี เวรยามอีกหนึ่งคน กำลังพลภายในชุดปฏิบัติการเขาจะมีชุดเตรียมพร้อมอีกหนึ่งชุดปฏิบัติการ ไม่ใช่พอเกิดเหตุร้ายเป่านกหวีดปิดปิด ให้เวลาหนึ่งนาที ห้านาที ตั้งแต่งตัวแต่งกายอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่พร้อม หากเกิดเหตุจะทำยังไง ยิงต่อสู้ กับคนร้ายกับผู้ก่อเหตุความรุนแรงก็ไม่ทัน กว่าจะแต่งตัวเสร็จแต่งกายเสร็จ เขาไปไกลแล้ว นี่แหละเหตุการณ์ที่ ผมกำลังตรวจพบถามว่าไปอยู่ในเหตุการณ์กับเขาไหมไม่ได้อยู่แต่ภาพเหตุการณ์นะครับบริเวณที่ท่านปฏิบัติงานเนี่ยมันถูกส่งเข้ามาส่วนหลัง นะครับสื่อมวลชนยูทูบเบอร์ต่างๆห้องข่าวต่างๆเขาก็เอาภาพเหตุการณ์นะครับ ส่งเข้ามาในห้องไลน์กลุ่มต่างๆจากนั้นพอผมไปดู นะครับอย่างวันก่อนเอาผมถามจริงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คนร้ายยิงทหารพรานเสียชีวิตหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บอีกสองหรือสามนายวันนั้นพื้นที่ ไม่มีที่กำบัง ไม่มีกระสอบทรายไม่มีมาตรการอะไรเลยไม่มียามคอยเหตุ ไม่มีเวรรักษาการรอบๆไม่มีการเตรียมพร้อมอะไรออกไปก็โบกรถนะครับ ตามตะเข็บชายแดนทั่วประเทศผมก็ไปนะครับในพื้นที่ทาง อำเภอแม่สอด ทางอำเภอท่าสองยางทางอำเภอสบเมยออกไปทางแม่ฮ่องสอน ทหารพรานของเรานะเขาก็ตั้งด่านเป็นจุดเป็นจุดเขาก็จะมีกระสอบทรายเมื่อเกิดเหตุการณ์เขาจะได้มีที่กำบัง นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ เต็มแบบพลืดเหมือนใน ในพื้นที่ที่มันมีการรบในช่วงที่ผมไปในพื้นที่แถบท่าสองยางแถบสบเมยแถบอุ้มผางแถบนั้นมันไม่มีการรบทหารพม่ากับทหารกะเหรี่ยงเขายังไม่ได้ยิงกัน นะครับ ถือว่ามาตรการก็ค่อนข้างจะละหลวมเพราะว่ามีเวรยามแค่สองคนนั่งอยู่ป้อมคนหนึ่งตรวจคนหนึ่ง นะครับส่วนอาวุธปืนเนี่ยก็ถูกทิ้งดิ่งลงที่พื้น หากเกิดเหตุการณ์ไม่ทันพี่น้องมันไม่ทัน แต่ว่าไม่ได้เพราะในพื้นที่แถบนั้นมันเขาเรียกว่าพื้นที่ปกติ มันไม่ใช่พื้นที่ศึกสงคราม แต่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องมันเป็นพื้นที่สีแดงเป็น พื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างอันตรายเพราะฉะนั้น ฝากน้องๆดูแลความปลอดภัยตัวเองให้ระมัดระวังนะครับ แล้วก็ อย่าประมาท คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฟังแล้วถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้ชมได้ฟังกันอีกขอบคุณครับสวัสดีครับ